มดแดง
เอฟ ซี คอยกับมาบัดนี้ อ่า เอฟ ซี ตัวน้อยนะคะ <laughs> มาเก็บมะขามเก็บเลยลูก
เรื่องคือ
เอารถเข็นมาเลย อืมบ่เป็นของป้าดอก <laughs> แต่ป้าชอบแจก นี่
ลูกมัดเลย
มามามา
หืม
เอาตาหนู
เลยเอานะ
นี่มือโปรมือโปร
เขียง
ไม่ได้จะเคียงแล้ว
ท่านบ่ได้งานหน่อยมั้ย
อืมมือโปรนะคะคนนี้
เออจะลงเอาลงเลยมาลงแล้วไหม
น้องอ่ะมันบ่ลงเลยมันไปดาวลงเลยใบทำลงมาได้
นะ
เป็นหยัง
มันต้องยี่สิบนิ้ว
หนังสติ๊กต้องมีตลอดผู้บ่าวสูตรข่อยมึงติ
จะบอกว่า มีสิบนิ้ว
นี่หนังสติ๊กเอาไว้ยิงยังนี่
อันไหน
เจ็ดนิ้วมันตัดบ่ขาดเลย
ยิงนก
นี่ต้องมีหนังสติ๊กตลอดเวลา <laughs> อาวุธประจำกาย
อืมอาวุธเนาะ
อันนี้มือโปรนี่โปรตัด
เป็นหยังมันเอาลงมาได้ฮะ มันเบิดเลย หลอกเอาเบิดเลยมีแต่เนื้อมันเลยบัด
เอาแต่เนื้อมัน เอามาเจ้าเจ้า
เจ้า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 
ตาหนูเอารถเข็นเอากระสอบมาเด้อ เต็มที่เลย
ค่อยเมื่อนึ่งข้าวหรือบ่จัง
โอ้ยหนึ่งหัวมันยังเขา
โอ้ย มือหนึ่งเข้าอีกแล้ว
อืม
ป้าไปใส่หนึ่งเข่าเฮือนบริไกลอยู่นี่
บอกว่าแค่จะเป็นหัวมันยังเขาว่าดอก
เมียหนึ่งอะเนาะ
คำเลยมันคำ
นี่นี่เฮือนพ่นอยู่ดิ
เมียหนึ่งอะเนาะ เมียหนึ่งเลย ถ้าอยากกินก็นึ่งเอาเองเด้อว่าเลย
แม่น เนี่ยเนี่ยบอกให้นึ่งเขา
เออ
นึ่งเองรถบอกเขาสิล่ะ
เป็นคนผู้ดีเนาะ
คอยสิบอกเพิ่นล่ะบ่ไกลดอกเพิ่นอยู่แถวนี้
ไม่ใช่แต่ผัวแท้ว่ะตัว
อืม
ชอบขายของมาของ
เพิ่นไปขายของบ่ ขายอยู่ไสมื้อนี้
ตลาดของผม
ตลาดของสมฮะ
ผมมัดจัน
ใส่แต่ผัวแท้ ใส่อ้ายหลายจังวะ
หนูก็จะไปตลาดคือกันจะหน่อยก่อน เลยไปตลาดเลยบ่
เออเนาะ
ลืมเลย
แต่ว่าจังซี่นะใส่อ้ายหลายไอ้เมื่อยแล้ว
เออบอกอันบอกเมียเพิ่นน่ะบ่ อย่าใส่คอยหลายเมียสุดที่รักเพิ่นว่า
หาตายบ่
บ่มีงานมันติดกูเป็ด ไม่มีงานมันติดกูวะ
แล้วหา
โอ้บริเวณงานอย่างที่กู
มีห่วงงานมันติดอยู่บ่
อย่าใส่คอยหลายเมียจ๋าวะ
เป็ดเป็ดตกไปเดียวมันขาดเย็บนี่
บ่ได้เอาแต่ตัวสุกเด้
ลูกบ้าขาดเย็บไปเลย
เบา เอารถเจ้า เอาตัวสุกพอ
ที่ต้มสุเกง
อันงานนี่น้อยนี่เด้
นี่ไงทิมโลด
งานมันก็ทิมเอามากันเบิดแล้วก็ทิมงานมันเดี๋ยวติด
เอาให้เพชร
อืม
ลิไว้นี่ดอก
เดี๋ยวทำนี้เอา
ทิมเนี่ยทิมไปใส่ไว้หันละเดี๋ยวเขาก็ไปเอาไปเฮ็ดพื้นเขาเฮ็ด
นี่
อืมนั่นแหละนั่นแหละไว้นี่ละ
อ๋อบ่
ลองบ่ลอง
เอาตัวมามันหันออก
อืม อืมโอ้ยตัดให้เพิ่น
จ้าเจ๊ละ
อืม
เด้
โอ้ยมันเอาแล้ว โอ้ยเก่งนั่นตัวไปเลย
หน่อยจะจับเย็บปากขามโอ้ยอีสีเลย เนี่ยน่ะมันดี ว่าว่าเอาเนี่ยไปปากที่กู อันนี้แก้ขายหรือเปล่า แกกินแล้วไปกินเบียร์แล้วซื้อสิบบาทไปเยอะไปซื้อกินเบียร์แล้วขายนะยังแก อาชีพเสริม หลังหมดมา ไอ้พวกตัวเก็บมาขายไป อ้าวไปเลยเลยนะ เอาเนี่ยดูดิ
ครับ
เต็มมาเนี่ย
ซื้อไปก่อน นะถูกใจแล้วค่อยซื้อกลับ สำหรับท่านที่ต้องการอยากจะซ่อมนาฬิกา นาฬิกาท่านเสียนาฬิกาท่านชำรุดนาฬิกามันจะเดินอย่าหยุดเดินบ้างไม่เดินบ้าง
โอ้ ยความตาจัง เราได้หลังตายเหี้ย
นะครับนาฬิกาน้ำเข้าอย่างนี้นะฮะ
เออเดินบ้างไม่เดินบ้าง
จะเป็นยี่ห้อไหนรุ่นใดก็ตามครับ นาฬิกามิโดนาฬิการาโดนาฬิกาเส้นนาฬิกาโอริโอเลียนถ้ามันเสียมันชำรุดกันแล้ว
อืม
อยากจะซ่อมอยากจะแต่งก็ขอเชิญครับ
คนอยากซ่อมนาฬิกา
อยากจะเปลี่ยนถ่ายนาฬิกาสำหรับผู้ที่มีนาฬิกาที่ใช้ถ่านก็มาในการของเราเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ
เนี่ยขุดหลุมสร้างบ้านนะคะ อ๋อเป็ด
ค่าน้ำมันเนาะเปลี่ยนผ่านนาฬิกา
ซ่อมเดี๋ยวนี้ตายเดี๋ยวนี้
เอ้ย
ไปสามบ้านก็บ่ได้สองเดือนมือ
มันสิได้ซ่อมบ่ล่ะครับรถปาน
ซ่อมครั้งเดียวใช้ได้หนึ่งวัน
อืม
ค่อยละซื้อนาฬิกายัง ราคาแพงเอาของหวยไปให้เฮาไหม
ไก่โก้
ใจโก้ไม่โดนได้
เดินบ้างไม่เดินบ้างสิ
เดินบ้าง เดินบ้างไม่เดินบ้างโก้เอาไปใส่ก็โก้ซื่อๆนะ โอ้หมอนั่น มีค่าจ้างไหมนี่
เหนียวความ เหนียวความทำงาน
ถามมันมีค่าจ้างป่ะนี่ โอ้ยสร้างว่าใช่ปะ
ตาจ้างวะดิ
จ้ามาเว้าใช่ ค่าจ้างนี่มาเบิกเงินข่อยบัดนี้ อืม ลบแกะ ให้หนูบ้างนะ เอาละ ไม่ได้ไปตลาดกัน ไปที่ร้านไปแล้วบ้าง ไปแล้วไปแล้วไปซื้อตัว บ้างของกินเขาไปยี่ไหมล่ะปักผม ต้นน้ำต้นน้ำไปด้วย เนี่ย เอาว่าเขากินแล้วกินแล้วไปเห็นแบบนั้นดูก่อนคือเขาไว้กูมีเงินไว้ ยางตลาดที่นั่นวะ ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ละมาตามแล้วเขาเก็บเอา เอาเอามาเอา มาเอาสนใจ เอาไปไปก็ใช้ได้ครับครับ พี่จะได้กินแล้ว เอาไปตัวตัว ให้เราที่เราใช่ไหมเนี่ย เนี่ยว่าไงยัง เจ้ามาตอนไปเรียนเต้น ว้าย ลากดูไหลไหม
ตั้งตั้งกล้อง
แล้วก็ไม่ได้ค่ะนะ เดี๋ยวจะต้องไปกินนะ ถ้าไม่ใส่ถุงมือที่กับเสื้อแขนยาวหลอกคน ใกล้จะเสร็จแล้วเพื่อจะเสร็จพอแห้ง เว้า เว้าการเมืองจะสุดพอแห้งก็ยังบ่แล้วอยู่
ยังบ่ได้เบิดได้พูดบ่ทันได้เด็ดก็มี
เฮ้ย เด็ดผู้เดียวรถ
ลองสิก็มี
อ๋อตาหนูก็กลับมาอีกรอบที่แปดสิบแปด
มันเหี่ยวมีเนาะลายมันเหี่ยวเนาะ
อืม รอบที่แปดสิบแปด ก็ยังบ่แล้วอยู่ ฟ้าได้สเก็ตผู้เดียว
นี่เด็ดหลาย จุกจุกเจ้า มันเหี่ยว
ก็ฮอดการเมืองและตอนนี้กำลังคึกคัก เฮ็ดหยังก็ถือเบิดตอนนี้ชาวบ้าน
ตู้แตกนี่ตู้แตกมันเลยครับ
อืม เคาะประตูเอิ้นพู้นแล้ว
ตอนเรากำลังเฮ็ดกันอยู่เลย
เบ้อ <laughs> อิ้วอย่ากลัวดิ
ใส่ถุงอย่างใส่ประทันนี้ก่อน
ใส่สูงก็บ่ทันบัดนี้เอ้า
อย่างเขาเปิดประตูออกไปห่อได้ไหม
อืมจะได้ได้
เลยเด้อ
เปิดมาอ้าว นักการเมืองมาพุ่นว่ะ โอ้ย มายามใดบ่มา มาก่อนคนสินอนบัด โอ้ดกอยู่ดีเด้องานนี่นะ อื้อ บ่ฮอดการเมือง ผู้เก็บก็เก็บให้เอ้า